สวัสดีครับลูกค้าจากเพจ PJ Electrical นะครับ วันนี้วันที่ 20 มีนา 64 เนาะประกันหมด 65 ปีหนึ่งนะครับ วันนี้ส่งอีก 1 ชุดนะครับ นี่เป็น DC-AC 120 แอมป์ครับ แบบสวยๆกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมส่งเป็น 2 กล่องเนาะ แบตกล่องหนึ่งแล้วก็ตัว power box กล่องหนึ่ง นะครับแยกเป็น 2 กล่องไปถึงลูกค้าก็จับแบตวางนะท่านนี้นะครับ มันมีโฟมยัดไปลูกค้าก็เอามาโฟมยัดหน้า ยัดหลัง นะครับ ไม่ให้มันเลื่อน โฟมเดี๋ยวผมใส่ไปในกล่องให้นะครับ ก็ เอา ปลั๊กมาต่อกัน ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดขั้วเพราะว่าปลั๊กมันบังคับอยู่นะครับ อันนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆมันมนๆนะ อันนี้จะเป็นเหลี่ยมตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดขั้วนะครับ โอเค อันนี้มีพิเศษนิดนึงลูกค้าขอเพิ่ม จุด ชาร์จ แบตเตอรี่รถเรือบังคับด้วยนะก็จัดไปให้นะครับ ก็ไปถึงลูกค้าก็ต่อสายเนาะแล้วก็ เปิดฟิวส์เบรกเกอร์ครับกดลง ปึ๊บนะครับ ปิดก็กดตัวนี้ ใช้ก็กดให้มันลงมาเรียบๆพอกดตัวนี้ปึ๊บนะครับ แบตโชว์ทันทีเลยนะครับ 13.8 โวลต์ 100% นะครับ อันนี้เปิด test ไปแล้ว ถ้าลูกค้าไม่ใช้แล้วเห็นไฟ อันนี้ติดอยู่แสดงว่าลูกค้าลืมปิด เบรกเกอร์ด้านล่างนะครับ อันนี้ผมต่อ เอาไว้เตือนลูกค้านะครับ จะได้ไม่ลืมปิด ครับถ้าเบรกเกอร์เปิดอยู่ อันนี้ก็ต้องติด นะครับ ไม่ใช้ก็ลงไปปิดมัน ตึม ดับไปแล้ว โอเคติด จะใช้ ไฟ DC เนาะก็เปิดสวิตช์ DC ครับเป็นสวิตช์ main หลักนะครับ ที่ตัวนี้ก็จะคุมฝั่งนี้ นะครับ คุม ฝั่งนี้นะครับ คุมสองฝั่งแยกกันนะครับ ไม่ใช้ก็ปิด นะครับ อันนี้เป็น Quick Charge 3.0 หมดเลยนะครับ 2 ตัว 4 ช่อง อันนี้มีปิดเปิดได้ด้วย นะครับ อันนี้เป็นที่ปลั๊กจุดบุหรี่เนาะ โหลดพวกพัดลมอะไรเงี้ยบางทีเขาจะมีเป็นขั้วจุดบุหรี่มาก็เสียบตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นแจ็ค DC เสียบหลอดไฟอะไรก็ได้นะครับ โอเคเหมือนกันสองฝั่งอันนี้เป็น Type CPD เนาะ พิเศษให้หนึ่งตัว อันนี้ก็เป็น Quick Charge 3.0 ปิดเปิดได้เหมือนกันสองฝั่ง ถ้าโหลดอื่นที่มันเป็นพวกปากคีบหรือว่าเป็นหางปลาก็เอามาใช้จุดนี้ได้ นะครับ หมดพร้อมครบทุก ขั้วเนาะ ขั้วมาแบบไหนก็มีให้เสียบ นะครับ ไฟ DC ก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นที่ชาร์จเนาะผมเปลี่ยนให้เป็น power con นะครับที่ลูกค้าถามมา ก็อันนี้ผมก็เปลี่ยนหัวให้เป็นหัว power con นะที่ชาร์จ ก็ แล้วก็บิดปึ๊บ นะครับ เห็นว่ามันมีไอ้ตัวนี้อยู่ดึงขึ้นดึงลง เวลาจะถอดก็ยกขึ้นมา แล้วก็บิดกลับ ก็จะเสียบก็เสียบลงไป อันนี้จบแล้ว มันทนกระแสได้20แอมป์เนาะแล้วเราชาร์จ10แอมป์ก็สบาย ไอ้พวกหัวแบบนี้มันแจ็ค DC 10 แอมป์มันก็อุ่นๆแล้วครับก็เลยเปลี่ยนให้เป็น power con ให้ นะครับ โอเค นี่จะชาร์จไฟ AC นะครับ โอเค ไฟ AC ก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ด้านล่างนะครับ ผมเก็บสวิตช์อยู่นี่นะครับเปิด พอเปิดปุ๊บได้ยินเสียงพัดลมทำงานเนาะ ผมติดเพิ่มให้ตัวหนึ่งระบายอากาศนะครับ โอเคแต่ว่าทางที่ดีนะครับ ไม่ให้ตัวนี้มันร้อนก็เอาไอ้กล่องฟิวที่ผมแถมไป ขวางไว้นะครับ อากาศมันก็จะระบายได้ดีกว่า โอเคเมื่ออินเวอร์เตอร์ด้านล่าง เปิดอยู่ เห็นไหมไฟจะต้องติดนะครับอันนี้ก็เอาไว้เตือน เหมือนกันเผื่อลืมปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าไฟติดอยู่ทางอินเวอร์เตอร์ล่างเปิดอยู่นะครับ ถ้าเราจะใช้งานก็กดเปิดมัน ปึ๊บหน้าจอติดแล้ว ถ้าหน้าจอติดอันนี้ก็ใช้งานได้ นะครับ ถ้าจะใช้ไฟ AC ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาจะใช้จะชาร์จนะครับ ฟิวส์เบรกเกอร์จะต้องเปิดอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านไปหาแบตนะครับเวลาจะชาร์จก็ต้องเปิดด้วย นะครับ นี่เป็นกล่องฟิวส์ ผมใส่เป็นฟิวส์ สำรองไปให้ นะครับ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแพ็คส่งให้ลูกค้า โอเคสนใจก็ติดต่อนะครับเพจ PJ Electrical นะครับ 085-8622-644 นะครับทั้งโทรและไลน์นะครับขอบคุณครับ